สวัสดีครับทุกคน วันนี้จะพาทุกคนมาดูต้นข้าวนะครับ หลังจากหว่านปุ๋ยรอบสองเสร็จครับผม ได้ประมาณ 10 กว่าวันครับผม วันนี้ก็เลยพาทุกคนมาดูครับ ครับผม ตรงนั้นก็ล้มครับผม ดูมันเริ่มล้มแล้วครับผม ล้มระเนระนาด เห็นต้นข้าวครับผม ตอนนี้กำลังเริ่มออกรวงครับผม ครับผม ตอนนี้ฝนก็ยังไม่หยุดตกครับผม ตอนนี้ก็ยังตกเหมือนเดิมครับ ดูเมฆฝนกำลังจะมาอีกแล้วครับผม เมื่อวานก็ตกอยู่ครับผม วันนี้ก็เริ่มจะมาอีกแล้วครับ แต่ไม่รู้เหมือนกันว่าจะถึงนี่หรือเปล่าครับผม เดี๋ยวรอดูเย็นๆก่อนนี้ครับผม เสียงฟ้าก็เริ่มร้องครึมครำครึมครำอยู่ครับผม ดูเมฆมืดตื้อๆเลยครับ ตอนนี้บอกตรงๆว่าน้ำพอแล้วครับ ตอนนี้ไม่อยากได้น้ำฝนแล้วครับ แต่ไม่รู้จะทำยังไงครับผม ข้าวก็กำลังออกรวงครับผม ฝนก็ตกมาเรื่อยๆแบบนี้ครับผม รับรองว่าพังแน่ครับผม ครับ เดี๋ยวจะพาทุกคนมาชมต้นข้าวต่อครับผม ครับ ทุกคนลองดูสิครับ มันสูงเกินครับผม มันสูงเกินก็เลย น้ำมันลดลงนิดหนึ่งก็เลยต้นข้าวล้มระเนระนาดเลยครับ ดู ก็ไม่รู้จะทำยังไงครับผม ครับ อยากจะพาทุกคนมาวัดความสูงดูครับ นี่ที่ ให้ทุกคนเห็นตอนนี้ก็อยู่ริมน้ำครับผมแต่ ที่จริงแล้วต้นข้าวมันจะยาวลึก เข้าไปในน้ำอีกประมาณ เม็ดหนึ่งครับผม มันไม่ใช่อยู่ประมาณนี้นะครับ มันจะลึกเข้าไปข้างในน้ำนั่นอีกประมาณเม็ดหนึ่ง ทุกคนลองดูก็แล้วกัน ว่าต้นมันสูงขนาดไหนครับผม ดูครับดูยอดข้าวครับผม เห็นไหมครับสูงมากครับผม แต่ลำต้นก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับแต่มันได้ความสูงครับผม เสียงปลาก็เยอะครับผมได้ยินเสียงปลาปุ๊บปับปุ๊บปับ อยู่ใน นาครับผม นี่คือ รวงข้าวกำลังออกรวงครับผมดู นี่กำลังเริ่มออกครับผม ถ้าออกหมดก็คงจะดีกว่านี้ครับผม อันนี้กำลังเริ่มออกครับผม ทุกคนลองดูก็แล้วกันครับผม ปีนี้น้ำก็มาดี ข้าวก็ ดูได้ครับผม ถ้าพูดตรงๆก็คือมัน จะงามกว่าปีที่ผ่านมาครับผม เพราะว่าปีที่ผ่านมา แล้งครับผมไม่มีน้ำ จะไหลวนเวียนไปแบบนี้นะครับผม ได้น้ำฝนมาแค่ไหนก็ได้แค่นั้นเลยครับคือจะไม่มีน้ำ ไหลไปไหลมาแบบนี้ครับผมอันนี้น้ำมัน จนอันนี้จนน้ำท่วมคะนาครับผม มันก็เลยทำให้ข้าวดูดีครับผม ครับดูครับ สูงมากครับผม นะผมยืนบนคะนาครับผมถ่ายตอนนี้ก็ มันจะ สูงจาก ริมคะนา ก็ประมาณสูงประมาณ บาครับผม สูงประมาณไหลครับผม เกือบถึงคอครับผม แล้วถ้าลงไป ในน้ำมันจะลึกเข้าไปอีกประมาณเมตรหนึ่งทุกคนลองดูก็แล้วกัน ตอนหว่านปุ๋ยก็ลำบากมากครับผมหว่านปุ๋ย เสร็จประมาณ2กระสอบ ก็ต่างคนต่างจะเป็นลมครับผมคือไม่ไหวครับผม วันนั้นทั้งวันครับผมพากัน มาหว่านปุ๋ย2 คนครับผม หว่านปุ๋ยได้ประมาณ2 กระสอบเองครับ ตั้งแต่เช้า กลับบ้าน ประมาณ เกือบ 17 นาฬิกาครับผม ทุกคนลองคิดดูกันแล้วกันครับผมแค่2 กระสอบนะครับ คือมันไปไม่ไหวจริงๆครับผม รู้สึกว่า บรรยากาศก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับแต่มันเหนื่อยตรงที่เราเดิน แล้วน้ำก็เยอะอีกอย่างหนึ่งต้นข้าวก็สูงอย่างนี้นะ มันก็เลยลำบากครับผม ยอมรับวันนั้นว่ายอมรับว่าสุดๆเลยครับ ทำนามาไม่รู้กี่ปีครับผม แต่ก็ไม่เคย เป็นเหตุการณ์แบบนี้ครับผม แต่ยอมรับว่าปีนี้คือ รู้สึกว่าเหนื่อยสุดๆครับผม เหนื่อยตรงที่ลุยน้ำน้ำมันเยอะครับผม น้ำเกือบ ลึกเท่าเอวครับผมตอนหว่านปุ๋ยครับผม ทุกคนลองดูกันแล้วกันครับ นี่คือบรรยากาศช่วงยามเย็นๆครับผม ก็เลยมาเก็บบรรยากาศ ข้าวตัวเองให้ทุกคนได้ ดูได้ชมกันครับผม คือตอนนี้ ก็ออกรวงยังไม่หมดครับผมเพิ่งเริ่มออกครับผม ดูครับเพิ่งเริ่มออกครับผม ถ้าออกหมดก็คงจะดูดีกว่านี้ครับผม ทุกคนลองดูกันแล้วกันครับ ที่มาถ่ายให้ดูวันนี้ไม่ใช่ว่า โอ้อวดนะครับ อยากให้ทุกคนอย่าคิดแบบนั้นนะครับเพราะว่าที่มาถ่ายวันนี้เพราะว่าอยาก จะเก็บบรรยากาศให้ ทุกคนได้ดูกันเฉยๆครับผม บรรยากาศ ยามเย็นๆแถวแถวทุ่งนาแถวบ้านนอกครับผม อยู่ เขตบริเวณ จังหวัดสุรินทร์ครับผม ก็เลยอยากให้ทุกคนได้ดูบรรยากาศ กันครับผม ครับตอนนี้ก็เสียงฟ้าร้องครุมครำครุมครำมาอีกแล้วครับผม เดี๋ยวจะพาไป ชม คลองเล็กๆครับผม ไม่รู้จะเรียกคลองหรือเรียกสระดีครับผม เพราะว่ามันไม่ใหญ่เท่าไหร่ครับผมแต่มันได้ความยาวแค่นั้นเองครับ ก็เลยเรียกไม่ถูกครับผมแล้วแต่ท่านผู้ชมจะเรียกเอาเองครับผม บางคนเขาก็เรียกสระบางคนเขาก็เรียกคลองครับผม แต่ไม่รู้จะเรียกอะไรกันแน่ผมก็เลยเรียกไม่ถูกตามเหมือนกันครับผม ครับเดี๋ยวจะพาไปดูนะครับ ครับผมตรงนี้ก็เป็นที่น้ำมันไหลตอน ฝนตกมาแรงครับผม ไหลมาจากฝั่งนี้ครับผม ทุกคนลองคอยดูกันแล้วกันนะครับเดี๋ยวจะ เวลาลมหนาวมันเข้ามาครับผมแล้วพวกปลาพวกอะไรมันก็จะมาครับผม มันจะขึ้นมาเรื่อยๆครับผม ขึ้นมาแล้วมันก็จะ ลงเข้าตรงนี้ครับผมเข้าไป ตรงนี้ก็จะเป็น สระที่บอกไม่รู้ว่าสระหรือคลองครับผมดูเอาเองก็แล้วกันครับผม มันจะเข้ามาตรงนี้ครับผม มันจะเข้ามาอยู่ในนี้ครับผมเวลาน้ำมันลดครับผม ตอนนี้อาจจะมีปลาอยู่เหมือนกันครับผมแต่ อาจจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ครับผมเพราะว่า ปลามันจะ ออกหากินตามทุ่งนา ตามต้นข้าวอยู่ครับ มันก็เลยดูเงียบๆครับผมก็เลยไม่ค่อย ได้ยินเสียงแล้วก็ไม่ค่อย เห็นปลาในสระนี้ครับผม ดูครับผมมันจะยาวไปนู้นครับผมยาวไปถึงนู้นนะครับ นู่นเสียงปลาครับผม มันก็ไม่ค่อยใหญ่เท่าไหร่ครับผม ก็ใหญ่ประมาณนี้ครับผมนี่ใหญ่ประมาณนี้แหละ ความใหญ่ของมัน แต่ยาวไปถึงนู้นครับผม ยาวไปถึงนู้นแหละ แต่อยากจะบอกทุกคนว่า ทุกปีปลาเยอะมากครับผม เวลา พาญาติพี่น้องเพื่อนฝูงมา ให้ช่วยกินครับผม พูดตรงๆก็คือไม่ให้ช่วยกินครับผมคือปลามันเยอะพากันสูบเสร็จก็ พากันแบบ เอาพวกเตาพวกอะไรพวกทานพวกอะไรมาครับผมแล้วก็พากันมานั่งทำกินที่นี่แหละ กินทั้งวันครับผม แต่ปลามันเยอะ แล้วก็พากันบางคนเขาก็ย่างกินบางคนเขาก็ต้มกินครับผม แบบสนุกสนานครับผมประมาณช่วงประมาณ หลังปีใหม่ครับผม ช่วงนั้นน้ำมันจะลด ลงหน่อยครับผมเพราะว่า ลึกครับผมเนี่ยลึกมากครับผม ไม่ใช่ธรรมดานะถ้าใครตกลงไปก็จะจมเลยครับเนี่ย ผมก็บอกไม่ถูกว่ากี่เม็ดครับผมเพราะว่าเอาตอนขุดตอนนั้นก็เอาแมคโคร ขนาดใหญ่เลยครับ เอา มาขุดครับผม เขาจะขุดให้แบบสุดๆเลยครับ ขุดให้จน แบบสุดมือของแมคโครครับผม ทุกคนลองคิดดูว่ามันจะลึกขนาดไหน แต่ที่มองเห็นนี่ก็คือพวกใบ พวกต้นนี้มันมาอยู่เขาเรียกผักอะไรก็ไม่รู้ครับบางคนเขาก็เรียก กระเฉดบางคนเขาก็ว่าไม่ใช่ครับผม ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าที่จริงแล้วมันเป็นผักกระเฉดหรือผักอะไรกันแน่เนี่ย แต่บางคนเขาก็เรียกกระเฉดบางคนเขาก็เรียกกระชูดอะไรก็ไม่รู้ นี่ทุกคนดูก็แล้วกันว่าใบอะไรครับเนี่ย ว่าผักอะไรครับเนี่ย มัน ก็เหมือนกระเฉดน้ำแหละครับแต่ บางคนเขาก็ว่ากระเฉดบางคนเขาก็ว่ากระชูดอะไรก็ไม่รู้ ผมเองก็ไม่รู้จักเหมือนกันครับผม แล้วแต่ใครอยากจะเรียกอะไรก็ตาม สบายก็แล้วกันเอาครับ นี่ก็คือต้นข้าวครับผม เพิ่ง เริ่มออกรวงครับผม โอ้นี่อันนี้คือข้าวของตัวเองครับผม ยาวไปจนสุดนู้นนะครับ ยาวไปจนสุดแบบมองไม่เห็นครับผมจนสุดนู้นเลยครับ นู่นยาวจนถึงคลองครับผม ทางนู้นมันจะมีคลองอีกฝั่งหนึ่งครับผม ทางนู้นมันเป็นคลองอีกฝั่งหนึ่ง ส่วนทางที่ผมยืนอยู่นี่ก็เป็นมีคลองอีก คลองหนึ่งครับผม แบบ คลองทั้งขึ้นทั้งลงนะครับ น้ำมันจะไหลมาจากคลองฝั่งนู้นแหละครับมันจะไหลลง มาลงคลองฝั่งนี้ครับผมมันก็เลย สรุปแล้วคือเป็นที่ของปลาโดยเฉพาะเลยคือ มันเป็นทางของปลาวิ่งครับผม นี่แหละครับถึงบอกทุกคนว่า ว่าตอนสูบมันก็เลยจะได้ปลาเยอะครับผม ตั้งแต่ขุดมานี่ผมก็เลย อยากจะบอกทุกคนว่าเคยขายให้คนที่เขามาหาซื้อ ขายครั้งหนึ่งครับผม ขายครั้งเดียวแค่นั้นแหละครับ ขายตอนปีแรก ทุกคนลองคิดดูอ่ะ ผมขายให้เขา ผลสุดท้ายเขาได้กำไร ครึ่งต่อครึ่งครับผม ตอนแรกพากันพูดว่าไม่มีปลาหรอกอย่างนั้นไม่มีปลาหรอกอย่างนี้เขาก็พูดมาอย่างนี้เนี่ย ผมเป็นคนทำนาที่นี่ก็เลยรู้ว่าปลาน่ะมีแน่นอน ผมก็เลยไม่รู้จะทำยังไงผมเลยบอกว่า จะตกลงหรือไม่ตกลงถ้าจะซื้อก็ จ่ายเงินมาถ้าสูบเสร็จถ้าเกิดว่าไม่มีปลา เดี๋ยวจะคืนเงินให้คืนเดี๋ยวจะเอาเงินให้คืนแบบนี้นะผมก็เลยบอกแบบนี้แหละครับ คนที่มาซื้อเขาก็เลยตกลง พอผลสุดท้ายทุกคนรู้ไหมเป็นยังไง พอเขาสูบเสร็จเนาะ ปลามีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม มันก็เลย เกินครึ่งต่อครึ่งเลยครับจน คนที่ซื้อนั้นอ่ะ เขาไป ขายเสร็จเขาก็ แบบพูดว่าโอ้ ปลาเยอะจริงๆเลยได้เยอะมากเขาบอกแบบนี้ครับผม แต่ส่วนผมเป็นเจ้าของเองผมก็พูดไม่ออกเหมือนกันเพราะรู้อยู่ว่าปลามันมีครับแต่คือเราขายให้เขา แต่บางคนที่หาซื้อบางคนเขาก็ไม่กล้าจะซื้อเขาเห็นแบบ คลองหรือสระเนี่ยมันเล็กครับผม ดูไปก็เล็กนิดเดียวครับผมเขาคิดว่าถ้าซื้อไปแล้วเขาจะคุ้มไหมอย่างนี้น่ะ เขาก็เลยไม่กล้าซื้อครับผม แต่สำหรับผมเองที่ทำนามาทุกปีผมก็เลยรู้ว่า ปลามันมีหรือไม่มีเรารู้แต่เขาไม่รู้แค่นั้นเองก็เลย นี่แหละเป็นอะไรที่ตัดสินยากครับผม พอผลสุดท้ายผมก็เลยอยากให้เขา รู้ว่าที่จริงแล้วนะปลามันเยอะ แต่เพียงแต่เสียงมันจะเงียบหน่อยครับผมแต่ตอนสูบนี่แหละจะรู้ว่ามีหรือไม่มี มันไม่ใช่ได้แค่ปลานะครับมันจะได้หลายอย่างครับได้ทั้งหอยเชอรี่ ได้ทั้งปลาไหล ได้ทั้งกบแล้วก็ได้ทั้งไอ เขาเรียกงูอะไรก็ไม่รู้ครับผมจำชื่อไม่ได้ครับผม ที่งูหัวมันเล็กๆแต่ตัวมันใหญ่ครับผม ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเขาเรียกงูอะไรอะ เยอะครับผมเวลาสูบอย่างนี้มันจะได้เยอะ เฉพาะงูนะมันจะได้ประมาณ10 กว่าตัวก็มี อย่างน้อยถ้ายังไม่ได้ก็ประมาณ5ตัวขึ้นครับผม แต่ปลาไหลนี่มีแต่ตัวใหญ่ๆครับผม ปลาเยอะสุดก็คือ ตามที่เคยได้มาก็มีปลาดุกกับปลาช่อนครับผม เยอะ ส่วนปลาหมอไม่รู้ไปไหนหมดครับผม แต่ผมคิดว่าปลาหมออาจจะโดนพวกปลาช่อนกินครับผม ปลาช่อนมันก็เลยถึงได้ตัวใหญ่แบบนั้นครับผม คือมันกินพวกปลาหมอตัวเล็กๆครับผม อันนี้คือความคิดของผมเองครับ ครับ วันนี้ก็อาจจะรู้สึกคลิปยาวหน่อยครับผม ถ้ายังไงก็ต้องกราบขออภัยด้วยนะครับ ถ้าสิ่งไหนที่อาจจะพูดผิดพลาดไปครับผม อาจจะพูดไม่ดีครับผม ถ้ายังไงผมก็ต้องกราบขอโทษและขออภัยด้วยนะครับ ก็คงประมาณนี้แหละครับ ครับ สวัสดีครับ